การพัฒนารูปแบบเกษตรในเมืองมีเป้าหมายเพื่อผลิตอาหารไว้บริโภคเป็นหลัก โดยใช้พื้นที่รกร้างว่างเปล่า และพื้นที่ส่วนกลางของกลุ่มมาใช้ประโยชน์ต่อการสร้างความมั่นคงทางอาหาร กระบวนการเรียนรู้ในการทำเกษตรในเมืองของกลุ่มสวนผักคนเมืองบุรพาเจ็ดและกลุ่มแปลงผักนักสำรวจน้อย เคหะชุมชนทุ่งสองห้องสามสองเจ็ด ดำเนินการควบคู่กับโครงการสวนผักคนเมือง ซึ่งทำหน้าที่เสริมศักยภาพกลุ่มในด้านต่างๆ การเกษตรที่สอดคล้องกับสภาพทางกายภาพ และสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลง กระทั่งก่อให้เกิดนวัตกรรมการทำเกษตรในเมือง ในพื้นที่การทำเกษตรประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตร ของกลุ่มสวนผักคนเมืองชุมชนบุรพาเจ็ด สมาชิกกลุ่มใช้การแบ่งหน้าที่การดูแลแปลงผัก กลุ่มมีจำนวน สิบ คน จะมีประมาณ หกถึงเจ็ด คนที่มาดูแลแปลงผักเป็นประจำ สมาชิกบางส่วนทำงานประจำ ทำให้ไม่สามารถมาร่วมดูแลแปลงผักได้ แต่ในช่วงที่ต้องการแรงงาน การลงแรง สมาชิกก็พร้อมใจกันมาช่วย รูปแบบการทำเกษตรในเมืองของกลุ่มจะมีทั้งการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และมีการออกแบบวางผังการเพาะปลูก เนื่องจากพื้นที่สวนผักบุรพาเจ็ดประสบปัญหาน้ำท่วมทุกปี
พอถึงเวลาฝนตกปุ๊บตรงนี้จะท่วมขังแต่ขังไม่นานเพราะว่ามันจะมีทางลงไปบ่อค่ะเราก็ยกแปลงผักขึ้นแล้วก็ทำแปลงผักยกพื้นให้ผักมันปลอดภัยจากน้ำท่วมเมื่อก่อนนี้จะเป็นแปลงที่ยกดินขึ้นมาเป็นนูนๆเฉยๆพอรดน้ำไปดินก็ทลายแปลงมันก็เลยเสียรูปรูปไม่สวยคิดกันว่าน่าจะเอาเป็นอิฐมากั้นพออิฐมากั้นเสร็จอิฐก็ล้มก็เลยไปหาไม้ไผ่ตัดเสียบเพื่อให้มันยึด จะได้ไม่ล้มเวลาเรารดน้ำผักหรือโดนอะไรก็มันก็ไม่ล้มมาตอนหลังก็เลยใช้ท่อ อันนี้เป็นความคิดของพวกเราเองเนี่ยค่ะสมาชิกเมื่อก่อนเนี่ยเราหมุนหาเราหมุนหาพระอาทิตย์ เอามาตอนนี้เราเพิ่งนึกได้ว่าเออเราก็ทำแปลงสำหรับ ประเภทที่ว่าพอพระอาทิตย์เปลี่ยนเราก็ไปปลูกตรงนู้นแต่เราดูผักชนิดที่ว่าชอบแดดไม่ชอบแดดแต่ทุกแปลงจะปลูกได้ตลอด
แต่ที่เนี่ยเป็นถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมนะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอที่ไหนใช้ท่อ พี วี ซี เพราะเราก็มาเจอที่นี่เลยใช้ท่อ พี วี ซี เสียบระหว่างอิฐอะค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งคือเราดึงออกง่าย เวลาเราจะหมุนแปลง เวลาเราจะย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ง่าย และที่สำคัญถ้าไปเดินดูในแปลงอะค่ะ เขาจะไม่ได้ฝังอิฐลงดิน แค่วางเฉยๆ แล้วใช้ท่อ พี วี ซี เป็นตัวพยุง ไม่ให้มันล้มเท่านั้นเอง อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่ง อีกอันนึงก็คือเป็นแปลงยกแคร่ จะต้องมี การยกขึ้นมาวางบนโต๊ะ หรือวางบนแคร่ที่สูงจากพื้นดินประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่ง เมตร ข้อดีของการทำแปลงยกแคร่หรือแปลงยกพื้นอย่างเงี้ยค่ะ การจัดการจะง่ายสะดวก และที่สำคัญเลยคือจะสามารถควบคุมเรื่องน้ำแล้วก็ปริมาณธาตุอาหาร เรื่องของวัชพืชสำหรับผู้สูงอายุจะทำงานได้ง่าย มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของต้นทุน เพราะว่าการลงทุนครั้งแรกอะค่ะจะค่อนข้างสูง และถ้าเราเลือกใช้วัสดุที่มันไม่ดี บางที่อย่างเงี้ยอาจจะใช้เป็นไม้ก็จะเสื่อมเร็วกว่า
แนวคิดการปลูกผักรูปแบบเกษตรอินทรีย์ สิ่งที่มักจะพบเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง คือศัตรูพืช
ถ้ามองไปรอบๆเนี้ยเขาจะมีการปลูกพืชที่มีความหลากหลาย และที่สำคัญเลยคือที่เนี่ยจะไม่ปลูกพืชเดิมซ้ำในแปลงเดิม มันก็จะเป็นเทคนิคที่ดีอย่างหนึ่ง ศัตรูพืชตัวเดิมที่มันเคยมากัดกินพืชเราในแปลงเนี้ย พอรอบต่อมาปุ๊บมันกลับมา ไม่ได้กินอันเดิมแล้วนี่ มันไม่ใช่รสชาติที่มันเคยกิน มันก็หนีไป อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสมุนไพรไล่แมลงเนาะ สะเดา ตะไคร้ ข่า แล้วก็ยาสูบ ใช้อย่างละประมาณ หนึ่งกรัม หมักในน้ำ สิบ ลิตร พอหมักครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงปุ๊บ ผสมน้ำเพิ่มไปอีก สิบ เท่า เขาก็จะมีการฉีดพ่นทุกสัปดาห์ คือที่เนี่ยจะไม่รอให้มันเกิด แต่จะเป็นป้องกันก่อนเกิด อันนี้ค่ะฝากเทคนิคไว้เลยเนาะ เวลาเราเตรียมดิน ช่วงเวลาที่เราหมักดินนะคะ ควรจะลดพวกนี้ลงไปในแปลงแปลงด้วยในดินด้วย เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยกำจัดไข่แมลงต่างๆที่ฝังลงไปในดินได้ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือผักเพื่อนซีปลูกร่วมกันแล้วมันทำให้เกิดความเกื้อกูลกัน ผักที่มีกลิ่นฉุนโรยเป็นแถวเป็นแถวเลยค่ะ มันจะช่วยไล่พวกด้วงดินหรือเสี้ยนดินได้ อีกอันเลยก็คือปลูกพืชเป็นแนวกันชน มันจะช่วยดักแมลงไว้ อย่างพืชที่ไล่แมลงส่วนใหญ่เราอาจจะใช้เป็นตะไคร้หอม เอ่อ ชะอม เป็นแนวกันชนที่ดี เพี้ยไฟลายแดงเนี่ยชอบมาก พวกเพี้ยไฟลายแดงมันก็จะมาลุมที่ชะอม มันก็จะไม่เข้ามากินผักของเรา พืชอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพืชคู่อริ ปลูกใกล้กันไม่ได้ แย่งธาตุอาหารกันผักกินหัวทุกชนิดนะคะ ห้ามปลูกในแปลงเดียวกัน
มีการจัดการขยะ กำจัดวัสดุเหลือใช้ในแปลง โดยนำขยะมาทำเป็นปุ๋ย เพื่อใช้หมุนเวียนในการผลิตพืชและเลี้ยงสัตว์ ให้ความสำคัญกับการปรับปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์
ดินที่เนี่ยค่ะค่อนข้างเป็นดินเหนียว แล้วเป็นดินเหนียวที่เป็นดินเปรี้ยว เวลาฝนตกหรือโดนน้ำ หรือมีความชื้นสะสมในดินเยอะเขาจะดินเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็เหนียวทำให้รากพืชอะค่ะไม่สามารถชอนไชลงไปได้ เราควรจะต้องมีการหมักดินขึ้นมาใหม่ เราใช้ดินเดิม แล้วก็มีการเติมเศษใบไม้ แล้วก็มีการเติมปุ๋ยคอกอะค่ะลงไปในอัตราส่วนที่ค่อนข้างเยอะมาก ที่นี่จะเลือกใช้เป็นเศษใบไม้ เพราะเขามีเศษใบไม้บริเวณรอบๆเยอะ
ก็ตัดหญ้าเสร็จเราก็รวมรวมเอาหญ้าที่ตัดอะแล้วก็ต้นกล้วยที่มันแบบเหลือจากสับให้ไก่แล้ว เราก็เอาไปทำปุ๋ยค่ะ คือเศษใบไม้เศษหญ้าเนี่ยสี่ส่วนกับปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แล้วก็ลงน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยด้วยช่วยย่อยนะคะ แล้วก็เศษผักที่เรามีหรือเศษอาหารอะไรเงี้ย เราก็ไปรวมทำปุ๋ยหมักค่ะ ขี้ไก่นี่ไก่ถ่ายออกมาปุ๊บเราก็เอาแกบไปไว้ แล้วก็เราก็จะเอาขี้ไก่แกบกลับมาใช้งานอีก
นวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งที่สวนผักคนเมืองบุรพาเจ็ดได้คิดขึ้นมา คือการปลูกพืชหัวในตะกร้า ซึ่งถือว่านวัตกรรมนี้ส่งผลดีต่อผลผลิตมาก
เราลองดูความคิดของวิถีชาวบ้าน คนต่างจังหวัดมาคิดกันเอออย่างปลูกมันเนี่ย เราไม่ต้องไปปลูกในดิน เพราะเราขุดลำบาก ขุดไปเดี๋ยวไปเจอหัวแล้วมันถลอกมั่งไม่สวยมั่ง เราก็เลย คิดกันว่าปลูกมันในตะกร้าดีกว่า
ดินที่เขาเอามาใช้อะก็คือเขาก็จะหมักใหม่เลย เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของที่นี่อะค่ะ ซึ่งเวลาใครมาเขาก็จะชอบโชว์ว่าเนี่ยฉันปลูกมันญี่ปุ่นในตะกร้านะเขาก็จะคว่ำให้ดู ปกติการปลูกมันญี่ปุ่นอะค่ะจะใช้ระยะเวลา สามถึงสี่ เดือน ที่นี่คือ สอง เดือนลงหัวแล้ว อันนี้มันก็เลยเป็นเทคนิคว่าเออถ้าปลูกในตะกร้าระยะเวลาการเก็บเกี่ยวหัวมันมันก็จะสั้นลง ยิ่งเราปรุงดินดีๆอะค่ะ มันก็จะให้ผลผลิตที่เร็วขึ้น
จะเห็นได้ว่าพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ภูมิศาสตร์ไม่เอื้ออำนวยต่อการเป็นพื้นที่อาหารในเมืองมากนัก ด้วยความตั้งใจของสมาชิก ผ่านการลองผิดลองถูกจนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ส่งต่อกระบวนการเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ให้กลุ่มคนปลูกผักหลายๆกลุ่มได้นำไปใช้ต่อยอดการสร้างพื้นที่เกษตรในเมืองต่อไป และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในแนวทางเดียวกันนี้ ที่จะเปลี่ยนพื้นที่รกร้างว่างเปล่า มาเป็นพื้นที่อาหารที่ปลอดภัย กลุ่มแปลงผักนักสำรวจน้อย เคหะชุมชนทุ่งสองห้องสามสองเจ็ด ตั้งอยู่บนพื้นที่รกร้างว่างเปล่าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่เล็งเห็นความสำคัญของการใช้ประโยชน์บนที่ดินรกร้างนี้ จึงอนุญาตให้กลุ่มใช้ประโยชน์บนที่ดินนี้ทำแปลงปลูกผัก กลุ่มมีการพัฒนาระบบเกษตรในเมืองมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของดิน ซึ่งส่งผลต่อผลผลิต หลังจากเข้ารับการอบรมกับโครงการสวนผักคนเมือง มีการประสานนักวิชาการเข้าไปแนะนำวิธีการปรับปรุงดิน และศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนกับสวนผักคนเมืองชุมชนบูรพาเจ็ด
คือเราก็ได้ไปเรียนรู้เนาะไปดูไปดูที่หน่วยงานอื่นนะเนาะที่เขาพาไปดูเนาะเราก็ไปดู ว่ามันมีปัญหาอะไรมั้ง อะไรไหมเวลาเราปลูก พื้นเนี่ยเวลาฝนตกปุ๊บดินมันก็จะชะมันก็จะละลายหายไปเนาะแล้วก็ใส่มันก็อยู่ในอิฐบล็อกมันไม่กระจายไปกับพื้น แล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็เออมันก็ดีขึ้นค่ะ
เขาจะไม่ได้มีพื้นดิน พื้นเขาจะเป็นพื้นคอนกรีตหมดเลยค่ะ เป็นเศษหินเศษอะไรอย่างเงี้ย การเตรียมดินเลยก็ค่อนข้างจะมีปัญหามาก ดินก็คือมันก็กลายเป็นดินเหนียวแน่น ไม่สามารถขุดได้ละ ให้พี่ๆทุกคนนะคะก่ออิฐประสานขึ้นมาเติมดินลงไป ใช้ดินใบก้ามปูหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็เศษอาหารรวมเกษตรใบไม้อะค่ะหนึ่งส่วน ใช้ น้ำหมักสับปะรดผ่านไปหนึ่งเดือน พบว่าการเจริญเติบโตของพืชดีขึ้น ผิดกับรอบที่เขาเคยทำมา พี่ๆเขาก็จะเอาจากปุ๋ยหมักที่หมักได้อะค่ะ มาใส่เติมลงในแปลง ที่เนี่ยค่ะจะมีการทำน้ำหมักสับปะรดกับน้ำหมัก มังคุด เนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้ตลาด แล้วเขาก็จะมีของพวกนี้เหลือเยอะ น้ำหมักสับปะรดอะค่ะ เขาจะมีจุลินทรีย์แอคติโนไมซิสอยู่เยอะ ช่วยในเรื่องของกระบวนการย่อยสลาย แล้วก็การปรับปรุงดินที่มันเป็นดินกรด น้ำหมักมังคุดอะค่ะ ใช้ในการหมักพวกปุ๋ยหมักต่างๆ มังคุดอะค่ะ เขาจะมีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อรา แล้วก็ย่อยสลายได้ดี แล้วหลังจากนั้นเขาก็คลุกเคล้า แล้วก็ปลูกพืชได้เหมือนเดิม อันนี้ก็เลยเกิดเป็นว่าเป็นเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะจะไม่เหมือนกับ ของบูรพาเจ็ด เพราะว่าที่เนี่ยเขามีปัจจัยการผลิตที่เป็นใบก้ามปูค่อนข้างเยอะ
สมาชิกกลุ่มมีข้อตกลงร่วมกันในการใช้ประโยชน์ที่ดิน สมาชิกในเคหะชุมชนทุ่งสองห้องที่สนใจ สามารถเข้ามาร่วมปลูกผัก เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันบนที่ดินนี้ เน้นการทำเกษตรอินทรีย์ ปลูกเพื่อบริโภคและแบ่งปันในกลุ่มสมาชิกกับชุมชนก่อน หากเหลือจึงจำหน่ายเป็นรายได้
แล้วแต่สมาชิกคนไหนว่าง ถ้าคนไหนไม่ว่างเราก็ลดเราก็ลดให้กันอ่ะ คือฝากกันไว้ว่าเออวันนี้ไม่อยู่ไปต่างจังหวัดนะช่วยลดให้หน่อยเนาะก็มาลด ถ้าอยู่เราก็ออกมาก็มาพร้อมกันก็จะเจอกันหลายคนอย่างเงี้ย ต่างคนต่างทำกันไป เราก็แบ่งปันกันกินบางคนก็เอา เอาของปากใต้มาปลูก ในสวนนี่มีทุกอย่างค่ะ ค่ะจะคล้ายใบมะกรูดเรามีหมดเราไม่ต้องซื้อ รายได้ก็ปีนึงก็เยอะอยู่
หนึ่งแปลงจะเป็นหนึ่งคนรับผิดชอบ ดังนั้นใครชอบกินอะไร เขาก็จะมาปลูกในแปลงนั้น แบ่งโซนในหนึ่งคูณแปดเมตรเนี่ยจะปลูกพืชที่มีความหลากหลาย เพราะว่าเวลาเก็บผลผลิตเขาก็คือ หนึ่งคนหนึ่งครอบครัวไปเลย แล้วก็จะมี ผักยืนต้นที่เป็นของส่วนกลาง ก็จะมีพวกมะนาว พวกชะอม ตะไคร้ล้อมรอบ
รายได้จากการขายผัก สมาชิกจะนำเงินไปเป็นค่าน้ำประปา และค่าปัจจัยการผลิตอื่นๆที่จำเป็นของส่วนรวม
ปลูกผักนี่หน้าหนาวนี่จะปลูกเยอะมีกวางตุ้งผักกาดขาวมอคคลี่ คือผักทุกอย่างอะผักใบอะสารพัดอะแต่ช่วงนี้หน้าฝนไม่ค่อยมีอะไรยืนต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นชะอมพริกมะเขือ แล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีมะละกอมะนาวดกมากช่วงหน้าฝนเราปลูกผักไม่ได้เลยหอยจะกัดกินหมดเลยปัญหาคือหอยหอยโตโตแล้วเนาะมันจะมากัดกินผักปลูกไม่ได้แล้วหน้าฝนอะหอยพวกนี้เราก็เก็บกลางคืนก็ใช้ไฟฉายมาส่องแล้วเก็บเก็บคือเราจะปลูกตลอดเลยพอเอาผักกาดออกปุ๊บเราก็จะเอาเอาพืชยืนต้นอะมะเขือพริกลงเลย ช่วงต้นตอนสิ้นปีจะมีอ่าผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้ามะกะลี่เนี่ยนะเนี่ยพอผักออกปุ๊บเราก็จะลงพริกลงมะเขือเลยมือหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเราก็จะรื้อตรงนี้ออกพอหน้าหนาวก็จะปลูกลงผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้ง
ด้านหลังอาคารร้างนี้ติดกับคลอง พื้นดินเป็นดินผสมเศษสิ่งก่อสร้าง เช่นหิน อิฐ ปูน กระเบื้อง เงาของตึกและต้นมะรุมที่แผ่กิ่งใบ ทำให้ผักได้รับแสงไม่ทั่วถึง
พืชบางอย่างมันก็ชอบแบบครึ่งแดด ครึ่งร่มเอาผักชนิดนี้ไปโดนที่ผักชนิดไหนที่ชอบแดดเราก็ไปโดนแดดผักชนิดไหนที่ไม่ไม่โดนแดดมากไม่ได้เราก็อยู่ใต้ต้นไม้
แต่ต้นมะรุมมันก็คือข้อดีอย่างหนึ่งคือทรงพุ่มเขาไม่ได้ใบหนาแน่น ก็เลยปลูกพืชได้ เขาจะใช้ปลูกผักหมุนเวียน ผักล้มลุก เขาจะไล่ระดับเป็นพริก กะเพราโหระพามะนาว ริมน้ำก็จะมีแปลงเล็กๆอีกหลายแปลง ซึ่งแปลงนั้นอ่ะจะได้รับแสงค่อนข้างเยอะ เขาก็จะปลูกเป็นผักกินใบ ที่เนี่ยจะไม่ค่อยแสดงอาการใบสลด หรือใบเหี่ยวให้เห็นชัดเจน มันจะได้รับเงาจากพืชที่สูงกว่าค่ะ บังในช่วง ช่วงกลางวันไปแล้วอะค่ะ ช่วงบ่ายไปแล้ว อันนี้ก็เลยเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ถึง จะแสงน้อย แต่เขาก็ยังเลือกวางแผนการผลิตพืช แล้วก็วางแผนแปลงที่ถูกต้อง มันก็เลยทำให้เขาผลิตผักออกมาได้ ตามตามความต้องการของเขาค่ะ
กลุ่มแปลงผักนักสำรวจน้อยเคหะชุมชนทุ่งสองห้องสามสองเจ็ด สมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุในชุมชนที่เห็นความสำคัญของการใช้ประโยชน์บนที่ดินร่วมกัน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการทำเกษตรในเมือง แม้พื้นที่ไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกมากนัก สมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุ และยังต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในแปลงเกษตรร่วมกัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แปลงผักนี้ยังคงมีผักหมุนเวียนให้กินตลอดทั้งปี การศึกษาการทำเกษตรในเมืองที่ผ่านมา พบว่าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีพื้นที่ว่างเปล่าอีกมากมาย ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไร้การทำประโยชน์ แนวคิด Land Sharing จึงพยายามเชื่อมโยงการใช้ประโยชน์ที่ดินว่างเปล่า ให้เกิดการพัฒนาเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยกับคนเมือง